สวัสดีค่ะ ชีวิตสไตล์พี่ก้อยขมนะคะ มื้อนี้พามาเที่ยวพัทยาค่ะ พามาเที่ยวพัทยาวันนี้ ลมแห้งแห้ง ลมแรงมาก ดูสิ ผมสะบัดเลย <laughs> เดี๋ยวจะพาลงไปดูหาด เห็นบ่ค่ะ ให้ดูลมทะเล โอ้ แต่ว่ามันก็จะมืดๆหน่อยนะ ฟังเสียงคลื่นนะคะ ว้าว น้ำทะเลกำลังขึ้น บ่กล้าลงไปใกล้ <laughs> ย้านน้ำแห้ง ลมแรง ทะเลยามกลางคืนนะคะ เขาบ่เคยมาเด้นี่ เพิ่งจะเคยมาตอนกลางคืนครั้งแรกเลยนะเนี่ย ครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่แบบเปิด GPS มานะ นี่ ลมแรงมาก สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ตอนนี้ลมแห้งอีหลี เดี๋ยวหาหม่องโซนก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย